You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.
โอเคนะวันนี้เราก็อยู่ใน
โจะ
HFGR minecraft นะมาอยู่ในเกม minecraft กันนะ
โจะ โจะ
เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเรา
ไอ้
วันนี้เราก็มาดูแมว
โจะ
แมวทำอะไรวะ เหมือนแมวมันต้องการจะนั่งนะแต่มันไอ้มิวเนี่ยมันนั่งอยู่นะแมว
ออกไปเหมือนบ้านก
แล้วกาฟิลมันต้องกา
โจะโจะ
ู
รจะนั่งนะแม่งกระดันกัน
โจะ
<laughs> แม่งก็ลง เฮ้ย
โจะ
มีตั้งสองกล่องมาแย่งกันทำไมเราเออน่ะอ้าว เฮ้ยขึ้นไปนั่งเออกล่องนู้นกล่องนู้นมันไปแย่งกันนั่งกันทำไมเรา
เชอะ เอามึงจากไม่อยาก
เฮ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ย
จะจับหรือไม่จับเชียวแล้ว
เฮ้ยดูมันดิ เฮ้ยมันเหมือนมันไม่ยอมนะเฮ้ยกูจะนั่งกล่องเดียว
ที่กูฆ่าแม่งหมดไงหมดไง
จะไม่ไม่มา ไม่ไม่ใช่นะเจ้านายเจ้านายที่คิ้วตรงนี้สิโหมืนไปหมดแล้วตอนนี้
เออเออ
เดี๋ยวจะเป็นมาเฮดไรแล้ว จมูกมาจมูกมาดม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 ขึ้นเฮ้ย มันจะกินกูแล้ว จึ๊บจึ๊บมา moonwalk มา moonwalk
โจะ
มา moonwalk มาเดินมาเดินแมวเดินมาเดิน มากำลังกินเห็ดมากำลังกินเห็ด
กำลังกินเห็ด
เอาเลยตอนนี้โหขึ้นอย่างเร็วเลยขึ้นเฮ้ยดิโน โน